กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยค 6 บาลีศึกษา 6 ด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สมันตปาสาธิกาหน้า 122 เริ่มตั้งแต่อิเมหิจะอัฏฐหินิมิตเตหิเป็นต้นไปนะครับ ยังอยู่ในอุโบสถขันธกะอยู่นะ ใช่ไหมฮะน่าจะอุโบสถขันธกะแหละ เลยมหาวรรคมาหน่อยหนึ่งนะครับ EP นี้ลองอธิบายน้อยหน่อยนะครับแปลเยอะหน่อยอธิบายน้อยหน่อยนะเดี๋ยวไปเจอประโยคสำคัญก็จะอธิบายนะครับ จะก็สัมมันิตุงนะครับ สงสมมุตินะ สังเคนะ สีมาสัมมันิตุงสงจะสมมุติสีมา อัฏฐหินิมิตเตหิด้วยนิมิต8อย่าง เหล่านี้ อัญญมันยัง อัญญมันยัง คละกันก็ดีไม่คละกันก็ดีอัญญมันยัง อ๋อนี่ครับอสัมมิเสหิ ไม่คละกัน ไม่เจือปนกันนะครับ ไม่คละกันก็ดีอัญญมันยังสัมมิเสหิ คละเคล้ากันก็ดี วัตติควรทั้งนั้น สาสีมานั้น สามอภัททะนะ พัชมานาก่อนที่ รวบไป ที่สมมุติสามมานิตวาพัชมานาที่สมมุติผูกอย่างนั้นอภัททะไม่เป็นอันผูกอภัททะโหติอภัททะโหติไม่เป็นอันผูก ด้วยนิมิตเดียวหรือสองนิมิตปณะส่วน สีมาที่ผูกด้วย สีมาที่ผูกด้วยนิมิตมีประการดังกล่าวแล้ว พัทธาโหติเนี่ยนะ สีมาที่ผูกด้วยนิมิต ตามที่กล่าวแล้ว ดังนี้ ตั้งแต่3ขึ้นไปถึง100ย่อมเป็นอันผูก พัทธาโหติเนี่ยย่อมเป็นอันผูก สีมาเนี่ยเขาขึ้นมาอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะว่าจะไม่อธิบายมากก็อดไม่ได้นะ คือจะอธิบายให้ฟังว่าระหว่างประโยคบนกับประโยคล่างเนี่ย ประโยคบนเนี่ยเขาขึ้นสามาเราก็จำเป็นจะต้องขึ้นนิมิตมา ไอ้ขึ้นสีมามาแต่ประโยคล่างเนี่ยมันไม่มีวิเศษมันไม่มีวิเศษณะและประธานมันก็ซ้ำกันทำไมเขาขึ้นนะ ใช่ไหมทำไมเขาขึ้นทำไมเขาไม่แปลเลยว่าส่วนที่ผูกด้วย อย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ว่าการขึ้นประธานมาใหม่มันไม่ใช่ว่าเฝือนะอย่างเดียวนะ เนี่ยเขาก็ขึ้นมาใหม่ทั้งที่ไม่มีวิเศษณะ นะฉะนั้นใครที่ชอบพูดว่าโยกประธานมามากโยกกตามามากสำนวนอ่อนนะมาดูประโยคนี้เลยนะครับประโยคนี้จริงๆมันก็คือประธานเดียวกัน นะครับประธานเดียวกันนะอภัทธากับภัทธาแค่นั้นเองฉะนั้นประโยคภัทธาเนี่ยถ้าเอาตามความเข้าใจของครูอาจารย์ที่บอกว่า โยกมามากแล้วก็จะทำให้สำนวนอ่อนนะไม่จริงแล้วนะนี่เห็นไหมเนี่ยเขาโยกมาเนี่ยเขาโยกตัวประธานมาเห็นไหมครับทั้งที่ประธานมันตรงกัน นะครับ ที่ผูกด้วยนิมิตมีประการดังกล่าวแล้ว อันนี้เป็นฉัตถีหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเป็นฉัตถีวิภัตตินะ ตั้งแต่3ขึ้นไป นะตีนี้อาทิงกตวาตั้งแต่3ขึ้นไป ถึงสเตนะปิใช่ไหมถึง100ภัททาโหติย่อมเป็นอันผูก สีมาแห่งนิมิตซะแล้วมั้ง สีมา แห่งนิมิตมีประการดังกล่าวแล้วอย่างเงี้ยแต่เขาก็แปลว่าสีมาที่ผูกด้วยนะก็แปลล้มไป ถึง แม้ถึงตั้งร้อย ถึงตั้งร้อยนิมิต ผูกด้วยร้อยนิมิตมั้งเนี่ย ผูกด้วยร้อยนิมิตนะสเตนะสีมาที่ผูกด้วยร้อยนิมิตย่อมเป็นอันผูกนะครับ ตรงนี้แปลดีๆนะตั้ง สำนวนดีๆคือสีมามันผูกด้วยนิมิตมีประการดังกล่าวแล้วก็ แม้ผูกด้วยนิมิตตั้งร้อยนิมิตเนี่ยมันเนื้อความอยู่ตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นอันผูกเหมือนกันจะใช้นิมิตกี่ลูกก็ได้ไม่ใช่9ลูกอย่างเดียวนะที่ว่าปิดทอง9นิมิต9ลูกอ่ะไม่จำเป็นนะจะกี่ลูกก็ได้อันนี้ร้อยนิมิตนิมิตร้อยลูกก็ไม่เป็นไร สาสีมานั้น ที่ผูกด้วย3นิมิต เนี่ยอันนี้ด้วยนะสีมาที่ผูกด้วย3นิมิตเห็นไหมครับ มีสันฐานเหมือน กระจับสิงคาตกะเนี่ยนะกระจับมีสันฐานเหมือนกระจับ ที่ผูกด้วย จตูหินะ อันเนี้ยละประธานโอเคละที่ผูกด้วย4นิมิต มีสันฐาน เป็น สังคาตกะ สิงคาตกะสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้าง ดังกระจับเนี่ยคำว่ากระจับก็คือ สิงคาตกะเหมือนกันนะมีสันฐานดัง กระจับที่ผูกด้วยนิมิต เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้าง มีสันฐานดังกระจับอ๋อตรงนี้ครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสพระจันทร์ครึ่งดวง อ๋อขุดเข้ามามั้ง เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้างอ๋อ จัตุรัสสาครับขออภัย จัตุรัสสานี่แหละมันแปลว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนสิงคาตกะก็ยังดังกระจับอยู่ดีนะ ที่ผูกด้วยนิมิตสี่ลูก ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยบ้านเรานิมิตสี่ลูก สี่นิมิต โหติ ย่อมเป็นจตุรสาสี่เหลี่ยมจัตุรัสวาบ้าง มีสันฐานเหมือน กระจับและดังพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว และ มี และตะโพนนะมีสันฐานเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวและตะโพน เป็นต้นบ้าง อธิเกหิที่ผูกด้วยนิมิตเกินกว่านั้นเนี่ยนะ เกินกว่านั้น มีสันฐานต่างๆนานา ใช่ไหมมีสันฐานต่างๆนานาเขาก็ไม่ได้แปลโหติแล้วนะ บางทีเขาก็แปลว่าย่อมมีย่อมเป็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะโหตินะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ พระมหาสุมัตเถระกล่าวว่า มหาประธานไม่เจอนะ พระมหาสุมัตเถระกล่าวว่า ตรงนี้หรือเปล่า หรืออยู่ประโยคข้างล่างนะทำตัวดังๆบางทีอยู่ประโยคข้างล่างนะ นี่อยู่ข้างล่างนี่ครับผ่านมา 2-3 หัวตะปูนะตัวเปิดบางทีข้ามหัวตะปูมานะฉะนั้นเวลาเราจะแปลก็อย่ายึดเอาหัวตะปูเป็นเกณฑ์อย่างเดียวบางทีมันข้ามมานะที่ต้องเปิดข้ามมา ภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่ดิเป็นอนาภิกตานะอันภิกษุทั้งหลายผู้มีความประสงค์จะผูกสีมานั้น ปุจิตตวาแปลรวบพึงนะพึงอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ที่เปเสตพังนี่นะแปลรวบไปเลยว่าพึงถาม ภิกษุทั้งหลายที่อยู่ในวิหารโดยรอบ หรือที่อยู่ในวัดโดยรอบ หรือใกล้เคียงกันโดยรอบหรือใกล้เคียงกัน ทั้งหลายด้วยนะ ถึงเขตกำหนดสีมา ถาม ภิกษุทั้งหลายถึงเขตคำว่ากะเนี่ยนะไอ้ซึ่งเนี่ยนะถามกะภิกษุทั้งหลายซึ่งเขตอย่างเงี้ยก็แปลว่าถึงเขต ถึงการกำหนด ถึงเขตกำหนดก็ได้เขตกำหนดสีมา แห่ง วัดนั้นๆ หรือที่อยู่ก็ได้ วัดที่อยู่ก็ได้แปลได้หลายอย่างนะวัดนั้นๆก็ได้ ทเปตวาตัวนี้แปลว่าเว้นนะ เว้น สีมันตริก สีมาที่คาบเกี่ยวกันมั้ง เว้นสีมันตริก แห่งสีมาของวัดที่ผูกพัทธสีมา เว้นสีมันตริกแห่งสีมา ของวัดที่ผูกสีมาแล้ว แล้วก็เว้นอีกนะครับ เว้นสองที แต่ไอ้ทเปตวามา เว้นอุปจาระแห่งสีมาของวัดที่ยังไม่ได้ผูกสีมา นี่นะครับ ในสมัยไม่เป็นที่ท่องเที่ยวไป ในสมัยไม่เป็นที่ท่องเที่ยวไปของภิกษุผู้จาริกทิศ ตัวนี้มันเหมือนกับต้องขึ้นประธานมาใหม่หรือเปล่าเมื่อกี้อ๋อถูกแล้วคนเดียวกันนะ พันธิตุกาเมหิเนี่ยภิกษุทั้งหลายไอ้ตัวนี้ก็ภิกษุทั้งหลายประโยคมันนะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ขึ้นอีกก็ได้นะเราก็แปลไปเลย แปลไปเลยไม่ต้องขึ้นประธานก็เพราะว่าเป็นภิกษุกลุ่มเดียวกัน ที่ทำหน้าที่เป็นกตาในพันธิตุกามาเนี่ยนะครับ ถ้าประสงค์จะผูกสีมาในคามเขตแห่งหนึ่ง แห่งหนึ่งตำบลหนึ่ง วัดที่อยู่เหล่าใด วิหารานะ วัดที่อยู่เหล่าใด ในเขตนั้น พัทธสีมาผูกสีมาแล้ว มีอยู่จำนวนอ่อนมากเลยนะ ถ้าบอกว่ามีอยู่ตรงนี้ครับ น่าจะแปลว่า ถ้าประสงค์จะผูกสีมาในคามเขต แห่งหนึ่ง มีวัดในมีวัดใดนะ ก็ออกยะออกตะหรือเปล่าเนี่ยเตสุตัวนี้ มียะมีตะมันน่าจะยะตะแหละ มีวัดแห่งใดมีวัดเหล่าใดในคามเขตนั้นที่ผูกพัทธสีมาแล้ว แปลมีก็ไปตรงนี้ดีกว่าอย่ามีอยู่เลยไม่เพาะเลย เปเสตพังพึงส่งข่าวไป แก่ภิกษุทั้งหลายในวัดที่อยู่เหล่านั้นว่า มะยังเราทั้งหลาย ว่า วันเราทั้งหลายในวันนี้เราทั้งหลาย พัททิสามะจากผูกสีมังซึ่งสีมา ตูเหมท่านทั้งหลาย มานิคมิทะ อย่าออก ไป จากเขตกำหนด สีมาทั้งสิ้น ของตนของตนนะ จากเขตกำหนดของตนของตน ตัวนี้ขึ้นมาก็ได้นะถ้า ภิกษุเหล่าใดภิกษุเหล่านั้นนะภิกษุทั้งหลายเหล่าใดเยตัวนี้อะไรรับเนี่ย ขอดูอีกทีหนึ่งนะ มันมีอะไรรับ ถ้าว่าภิกษุ ทั้งหลายประสงค์จะผูกสีมาในคามเขตแห่งหนึ่ง ภิกษุเหล่าวิหารเหล่าใดอ๋อเข้ากับเตสุนะ ไอ้ตัวนี้เราจะขึ้นภิกขูมาก็ได้นะ คือถ้าเราแปลแล้วแลเนื้อความมันจะมางงกับไอ้เปเสตพังเนี่ย มันรู้ไม่ใช่ภิกษุกลุ่มเดียวกันไหมเราก็ขึ้นว่าภิกษุทั้งหลายประสงค์จะผูกสีมาในคามเขตแห่งหนึ่ง หรือแห่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองดูดีๆนะครับว่าจะขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ก็ขึ้นมาไม่เป็นไร ถ้ารู้ว่าเป็นกตาเดียวกันก็ละ ถ้าประสงค์จะผูกเข้าอย่างนี้เลยนะ เนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นนะในประเด็นดังนั้นเราก็เวลาเราแปลจริงเราไม่มีประเด็นดูนะดังนั้นเราก็ต้องดูภาพรวมของประโยคนะครับ วัดเหล่าใด ใน คามเขตไม่ได้ผูกสีมา วัดเหล่าใดในคามเขตนั้นไม่ได้ผูกสีมา อาจจะภิกขุเนี่ยนะ พึง นิมนต์ภิกษุทั้งหลายในวัดเหล่านั้นโอ้ตัวนี้ก็ขึ้นมาเองนะ ก็แปลขึ้นมาเองนะ ตัวเนี้ยเวลายกประธานเนี่ย วิหาราเนี่ยนะ ก็เลยแอบใส่ไอตัวตัถะนี่มาด้วยนะในประโยคก่อนนะ ก็เลยแปลว่าวิหารเหล่าใดในคามเขตนั้นอภัททสีมาไม่ได้ผูกสีมา ตัวนี้เขาละอนัตติกตาไป พึงนิมนต์ภิกษุเหล่านั้นใน วัดที่อยู่เหล่านั้นให้ประชุมกันเป็นหมู่เดียวเอกชังนะเป็นหมู่เดียวคล้ายๆกับเอกโตนะครับคล้ายๆเอกโตเอกชังเนี่ย พึงนำ ฉันทะของภิกษุผู้ควรแก่ฉันทะมา พึงให้นะมันเหตุกรรมนะครับพึงให้นำ ฉันทะของภิกษุผู้ควรแก่การฉันทะมา ความพร้อมฉันมั้งฉันทะก็คือความพอใจอะไรอย่างเงี้ย พึงให้นำฉันทะ ไม่แน่ใจว่าฉันทะในที่นี้มันหมายถึงว่า ให้ภิกษุนำมาคือให้ภิกษุไปคุยหรือไง ให้ไปคุยให้ตกลงอ่ะของภิกษุที่ควรแก่การที่จะคุยให้ตกลง ที่จะพอใจได้อ่ะให้ไปคุยตกลงกันจนกว่าจะพอใจอะไรอย่างเงี้ยนะที่แรกผมก็นึกว่าฉันทะคือการมอบฉันทะ เวลาภิกษุเหล่าอื่นเขาไม่ได้ พร้อมมาลงอุโบสถอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้พร้อมเข้าที่ประชุมอ่ะ แต่ในนี้น่าจะหมายถึงผมเดาเอานะหมายถึงว่าให้ภิกษุไปคุยตกลงกันนะ ก็คือให้เกิดความพอใจกันแล้วกันนะแล้วค่อยมากำหนดเขตสีมานะคล้ายๆแบบนี้นะครับสเจถ้า ปรารถนาตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าประโยคบนเนี่ยกามาตัวนี้เราขึ้นประธานแล้วนะ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าปรารถนาจะกัน อัญญานิ คามเขเตหิเขตาหิคามเขตแม้เหล่าอื่นไว้ในภายใน อันโตภายในนะ ภายใน สีมาไซตัวนี้เหมือนต้องขึ้นสีมามาเองนะ ภายในสีมาไซ เยภิกขูภิกษุเหล่าใด มีในคามเขตเหล่านั้น แม้ภิกษุเหล่านั้น ก็ต้องมาภิกษุที่มีอยู่ในนั้นอ่ะตัวนี้เป็นประโยคภาวะวาจก เมื่อไม่มา ต้องนำฉันทะ มา เนี่ยก็หมายถึงว่าเมื่อเขาไม่มาก็ต้องหาคนไปคุยอ่ะให้เขาเกิดความพอใจแล้วค่อยมาบอกว่าโอเคเขาบอกว่าฉันไม่มีเวลามา สงฆ์กำหนดยังไงก็ว่ากันไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือไปคุยให้เกิดความพอใจก่อน ถ้าเดี๋ยวนี้เขาก็เรียกว่าอะไรนะเซ็นมอบฉันทะมานะว่าโอเคผมยอมรับที่คุณจะชี้เขตชื่อแดนกันอย่างเงี้ยนะคล้ายๆแบบนี้นะก็มาฉันโทเนี่ย ฝ่ายพระมหาปทุมัตเถระกล่าวว่า ขึ้นชื่อว่าคามเขตต่างๆกามา นานาคามเขตตานินามะ พัทธสีมาสติสานิโหนติ เป็นเช่นกับสีมา ที่ผูก ต่างแผนกกัน ปาเจกังมั้งต่างแผนกกันที่ผูกปาเจกังต่างแผนกกันน่าจะเป็นกริยาวิเศษ ฉันทะและปาริสุทธิณอาคจติย่อมไม่มาตะโตจากคามเขตนั้น ปณะแต่ภิกขุหิภิกษุทั้งหลาย อันโตนิมิตตักขหะตักขะเตหิที่อยู่ภายในนิมิต อาคันตพังต้องมา แล้วกล่าวเสริมอีกว่า แล้วกล่าวอีกว่า สมานะสังวาสกะสีมายะในเวลาสมมุติ สมานะสังวาสสีมาอ๋อนี่สมมุติด้วยสัมมนะณกาเลในเวลาสมมุติ สมานะสังวาสสีมา อาคมนังการมาก็ตามอนาคมนังการไม่มาก็ตามของภิกษุเหล่านั้นวัตติย่อมควรแต่ในเวลาสมมุติอวิปวาสสีมาอวิปวาสสีมายะสามมนะณกาเลภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ในนิมิตอันโตนิมิตตะคะเตหิอาคันตพังต้องมาอนาคัจฉันตานางเมื่อไม่มาฉันโทอาหริตโพต้องนำฉันทะมาเนี่ยละหมดเลยนะละอนัปิกตาเข้าไปอนาคัจฉันตานังก็ละนามเป็นที่เข้าใจกันปณะก็ภิกขูสู่เมื่อภิกษุทั้งหลายเอวังสันนิปติเตสู่ประชุมกันแล้วอย่างนี้นี่น่าจะออกก่อนแล้วก่อนนะฉันเทฉันเทสุฉันทะฉันทารหานางของภิกษุทั้งหลายผู้ควรฉันทะอาหเตสุได้นำมาแล้วเอวังอย่างนี้พึงพันธิตพาเนี่ยนะพึงพักพวกคนวัดพักนี่นะถ้าเปตวาก็คือเว้นนั่นแหละพึงเว้นหรือพึงพักนะพวกคนวัดก็อาราเมเนี่ยนะคนวัดแล้วก็สมนุเทศนี่สมณเณรอาราเมนี่เด็กวัดสมทุเทศนี่สมณเณรนะพึงพักพวกคนวัดและสมณเณรทั้งหลายไว้สมณเณรเคืองๆด้วยนะไว้แล้วก็ที่นะไว้ในทางเหล่านั้นและในที่ทั้งหลายมีณทีติถะท่าน้ำคามะทวาราประตูบ้านเป็นต้นเพื่อนะครับสองเพื่อด้วย สองเพื่อนะ เพื่อนำภิกษุอาคันตุกะมาเข้าหัตถบาทเร็ว อาคันตุกะภิกขูนัง สีคังสีคังหัตถะปาสานะ ปาสานยะนัตถังเพื่อนำภิกษุอาคันตุกะทั้งหลายมาเข้าหัตถบาท สีคังเร็วเร็ว พระหิสีมะกรานัตทัง และเพื่อ กระทำสีมาไว้ภายนอกนะและเพื่อกันนะเพื่อกันสีมาไว้ภายนอก เพื่อกันไว้ภายนอกสีมาอ๋อเพื่อกันไว้ภายนอกสีมา ก็คือต้องโยกภิกษุเหล่านั้นมาด้วย เพื่อกันไว้ภายนอกสีมาอย่างเงี้ยนะ แล้ว เพรีสัญญังกัตวานะครับ ตีกลอง สังฆสัญญัง หรือเป่าสังฆสัญญา สังฆสัญญา หรือเป่าสังฆสัญญา พัทธิตภา แล้วพึงผูก สีมา สีมา ด้วย กรรมวาจายะด้วยกรรมวาจา มีว่า กรรมวาจาว่า สุนาตุเมพันเตสังโฆเป็นต้น วุตตายะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้ว นิมิตตกิตตนารันตรังในลำดับแห่งการกำหนดนิมิต ก็ไม่ยากนักนะค่อยๆดูไป กรรมวาจาปริโยสาเนในเวลาจบกรรมวาจา สีมานี่นะครับ สีมาคตาโหติย่อมเป็นอัน ย่อมกันนิมิตทั้งหลายไว้ในภายนอกนะ คตานี่ก็แปลว่าอะไร ถึง น้ำรองแผ่นดิน เป็นที่สุด แต่แปลที่กัตวาก่อนนะแปลรวบนะครับ ในเวลาจบกรรมวาจานั่นเอง สีมาก็ย่อม กันนิมิตทั้งหลายไว้ภายนอก อย่างลงไปในเบื้องล่าง